เฉลยข้อสอบ PAT 2นะครับ เป็นส่วนของ ในเนื้อหาฟิสิกส์นะครับ ข้อสอบที่สอบไปเมื่อเดือนตุลาปี 59 นะครับ ในต้นฉบับ ก็ตรงกับข้อที่ 68 นะครับ ตรงกับข้อที่ 68 หรือว่าที่เรานำมาจัดเรียงก็เป็นข้อที่ 18 นะครับ โจทย์มีอยู่ว่าวงจรไฟฟ้าวงจร 1 มีตัวต้านทาน 1 กิโลโอห์มนะครับ ต่ออนุกรมกับตัวต้านทาน 2 กิโลโอห์ม และทั้งหมดต่อกับแหล่งจ่ายไฟ 3 โวลต์ นะครับ ถ้านำโวลต์มิเตอร์ที่มีความต้านทานภายใน 1 กิโลโอห์มมาวัดความต่างศักย์ตกคร่อมตัวต้านทาน 2 กิโลโอห์มนะครับ โวลต์มิเตอร์จะอ่านค่าความต่างศักย์ได้กี่โวลต์นะครับ สถานการณ์ก็คือว่าเจ้า ตัวต้านทานนะครับ 1 กิโลโอห์ม มันต่ออยู่กับตัวต้านทาน 2 กิโลโอห์ม แล้วก็ต่อเข้ากับ ศักย์ 3 โวลต์นะครับ ทีนี้ก็นำโวลต์มิเตอร์นะครับมาวัดความต่างศักย์ที่ตกคร่อม เจ้า ตัวต้านทาน 2 กิโลโอห์มมันจะวัดได้เท่าไหร่นะครับ ประเด็นก็มีอยู่ว่าเจ้าโวลต์มิเตอร์เนี่ยมันดันมีความต่างศักย์ด้วยนะครับ ในความเป็นจริงเนี่ยโวลต์มิเตอร์มันก็มีความต่างศักย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเอาโวลต์มิเตอร์ต่อเข้าไปเนี่ยวงจรของเราเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นว่า เหมือนกับเป็นวงจรที่ มีตัวต้านทานเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่ง นะครับ จากเดิมเนี่ยมันมีแค่ ตัวต้านทาน 1 กิโลโอห์มกับ 2 กิโลโอห์มใช่ป่ะ อันนี้ 2 กิโลโอห์ม แต่มันมีตัวต้านทานจาก โวลต์มิเตอร์เข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งต่อคร่อมกับ ตัวต้านทาน 2 กิโลโอห์มนะครับ ต่อคร่อมแบบนี้นะครับ ต่อแบบขนานกัน ความต้านทานของโวลต์มิเตอร์ก็เป็น 2 กิโลโอห์มเช่นกันนะครับ เป็น 2 กิโลโอห์มเช่นกัน นะครับ ทีนี้ก็มาดูว่าความต่างศักย์ที่ จะ อ่านได้นะครับ ความต่างศักย์ที่ได้เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับ ก็ต้องนำวงจรนี้มาพิจารณานะครับ เพราะว่าต้องพิจารณา ตัวต้านทานของโวลต์มิเตอร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ จากวงจรนี้เราขอพิจารณาท่อนนี้ก่อนนะครับ ท่อนสีแดงซึ่งมีความ มีตัวต้านทาน2ตัวต่อกันแบบขนานนะครับ ต่อกันแบบขนาน เอาจัดการกับท่อนสีแดงนี้ก่อนนะครับ ในกรอบสีแดง ความต้านทาน2กิโลโอห์ม มันต่อแบบขนานกับตัวต้านทาน2กิโลโอห์ม นะครับ ต่อแบบขนานมีวิธีการคำนวณ R รวมยังไงครับ1ส่วน R รวม จะเท่ากับ1ส่วน R1 บวก1ส่วน R2 นะครับ อันนี้คือ ความต้านทานรวมในกรณีที่ต่อแบบขนาน นะครับ ก็จะสามารถหาได้จากสมการนี้ นะครับ ก็ โน้ตไว้นิดนึงนะครับ อันนี้คงจำกันขึ้นใจนะครับ สมการนี้วิธีการหา R รวมของแบบต่อแบบขนานนะครับ ก็จะได้1ส่วน R รวมนะครับ แทนค่าเข้าไป R1 กับ R2 นะครับ R ทั้ง2ตัวก็มีค่าเท่ากับ2กิโลโอห์มทั้งคู่นะครับ ก็แทนเข้าไป1ส่วน2บวก1ส่วน2นะครับ1ส่วน R รวมก็จะได้เท่ากับ2ส่วน2นะครับ1ส่วน R รวม ก็เท่ากับ1นะครับ เพราะฉะนั้น R รวม ก็เท่ากับ1ด้วย โอเค แสดงว่า R รวมในกรอบสีแดงนี้นะครับ ก็คือ1กิโลโอห์มนั่นเอง ครับเราก็นำวงจรนี้มาเขียนใหม่ มาวาดสมัยให้มันดูง่ายขึ้น อันนี้ก็1กิโลโอห์ม ครับ อันนี้ความตัวต้านทานรวมกันก็ เสมือนว่ากลายเป็นตัวต้านทาน1กิโลโอห์ม ต่อกับศักย์3โวลต์ นะครับ สังเกตนะครับก็คือตัวต้านทานมันเหมือนกับเป็นตัวต้านทานเท่ากันทั้งคู่เลย1กิโลโอห์มกับ1กิโลโอห์ม ทีนี้ตัวต้านทาน2ตัวนี้มันต่อกันแบบอนุกรมนะครับ ต่อกันแบบอนุกรมเราก็รู้ว่าการต่อแบบอนุกรมเนี่ยศักย์ตกคร่อมเนี่ยมันจะแบ่ง นะครับ มันจะแบ่ง อันนี้ก็ V1 อันนี้ก็เป็น สมมุติถ้าเป็น V2 นะครับ ศักย์ตกคร่อมเนี่ยมันจะมีการแบ่งนะครับ ศักย์ที่คร่อมตัวต้านทานตัวนี้ กับศักย์ที่คร่อมตัวต้านทานตัวนี้มันจะรวมกันเท่ากับ3นั่นเองนะครับ การต่ออนุกรมนะครับ V 1บวก V 2ตัวนี้จะเท่ากับ V รวมก็คือ 3 โวลต์นั่นเอง นะครับ ทีนี้เนื่องจาก ตัวต้านทานเนี่ยมันเท่ากันนะครับ1กิโลโอห์ม1กิโลโอห์มทั้งคู่เพราะฉะนั้น V 1กับ V 2เนี่ยมันต้องแบ่งเท่า นะครับแบ่งเท่าบวกกันให้ได้3แบ่งเท่าก็แสดงว่า V 1ต้องเท่ากับ 1.5 นะครับ V 2ก็เช่นกัน V 2ก็ต้องเท่ากับ 1.5 นะครับมันต้องแบ่งเท่าเพราะตัวต้านทานเท่ากัน นะครับ โอเค ทีนี้ เราก็ได้ออกมาแล้วว่า V 2เนี่ย V 2ศักย์ที่คร่อมตัวต้านทานตัวนี้นะครับศักย์ที่คร่อมตัวต้านทานตัวนี้ ก็คือ V 2นั่นก็คือศักย์ที่คร่อมตัวต้านทานชุดนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ V 2เท่ากับ 1.5 นั่นเองนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่านะครับ ความต่างศักย์ที่คร่อม เจ้า ตัวต้านทาน2กิโลโอห์มนะครับเมื่อ วัดออกมาโดยคำนึงถึง ความต้านทานของโวลต์มิเตอร์ด้วยก็จะ สามารถวัดออกมาได้เท่ากับ 1.5 โวลต์ 1.5 โวลต์นั่นเองนะครับถูกต้องก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องก็เป็นข้อที่ 2นะครับ